กราบสวัสดีครับ วันนี้ขอเสนอเมนู แกงมะน้ำเกี้ยงครับผม <laughs> มะน้ำแก้วครับ <laughs> พอผิวเกลี้ยงไหมครับเนาะไปปอกเรียบร้อยแล้วครับผม เนื้อยังแน่นครับปะทรสีเหลืองท้องอลามครับผม วันนี้จะแกงใส่จิ้นหมูครับ เตรียมหมูสามจั้นมาแล้วครับผม แต่จะแกงใส่ห้าใส่ปลาแห้งก็บ่เปิงก้าแกงมะน้ำแก้วนะครับเนาะ อันนี้ก็คือผักที่เขาจะใส่นะครับตำพริกตำเกลือเรียบร้อยครับผมตั้งน้ำมันจาวน้ำพริกหยัดน้อยครับผม หมอกหอมน้อยๆครับหมอกถ้าจามแฟตแฟตแฟตนี่นะแสดงว่าผ่านแล้วครับผม น้ำมันได้ตีแล้วก็เอาจีนบังลงไปเลยนะครับคั่วจีนสักน้อยครับผม คั่วจีนหมอกได้ตีสักกำโอ้หมอกคือมันแห้งครับผม อันตีล้ำกว่าผงชูรสก็คือน้ำล้างครกนี่แหละครับผม ใส่ลงไปเลยครับ หมอกมันเดือดบลดบลดก็เอามาน้ำแก้วหะลงไปเลยครับผม ครับนี่บ่มีหยังแหละครับรอมาน้ำแก้วสุกอย่างเดียวครับผม เอาปากยักยักพอถ้ามันน่วมแสดงว่ามันได้แล้วครับถ้ามันได้แล้วก็เอาผักเอาหยังใส่ลงไปเลย เรียบร้อยครับผม นี่ครับ แกงมะน้ำเกียว <laughs> หรือว่าแกงหยังฟักทองไอ้หนอ พอล่อผงชูรสฝั่งใส่นักเตือนนะครับกะมะน้ำแก้วมันก็หวานแล้วนะครับ มาครับผม กินข้าวด้วยกันครับป้าท่อหอมอุยอุยครับผม แกงมันน้ำเกียว <laughs> ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับกับสวัสดีครับ